ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาเลยครับ เรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่2นะครับ ในชุดที่1ก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น3นะครับ <coughs> ตัวเจาะก็มีตามที่เห็นเลยนะครับ ส่วนชุดที่2ก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะมี1นะครับ ที่เป็นตัวเด่นก็จะมี19 11 13 แล้วก็15นะครับ เรามาดูผลของวันนี้กันบ้างนะครับ <coughs> ผลของวันนี้ก็ ฮานอยมัดรวมนะครับ เด่น5นะครับ ก็เมื่อวานเน้น51 52 54นะครับ แล้วก็57 59นะครับ เน้น5ตัวนะครับ มาออก55นะครับ มาออก VIP ล่างตัวนี้นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ วันนี้หลุดนะครับ เด่น0นะครับ ก็มี00 02 04 06 เน้น00 04 แล้วก็06นะครับ ก็หลุดไปนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้เพราะวันนี้รวยรัฐบาลออกหรือเปล่านะครับ ก็เลยไม่เข้าป้ายเลยนะครับตอนนี้ เข้าแค่ที่เดียวนะครับ เด่นของ ฮานอยมัดรวมนะครับ เข้า55นะครับ เอาละครับ ก็ช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น3ผมก็จะเน้น32นะครับ35นะครับ37 38นะครับ แล้วก็30นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็ จะเด่น19นะครับ13แล้วก็15นะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ